เหน็ดเหนื่อยถอนกล้า ดำนาทั้งวัน แล้วฉันได้เรียนรู้อะไร วันพุธที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศก พร้อมสมณะสิกขมาศและผู้ใหญ่ชาวชุมชน รวม หกสิบสี่ ชีวิต ช่วยกันไปถอนกล้าข้าวและดำนาที่บ้านยายเรือง ตาสะพานบุญ ที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี
เพียรพัฒนาเพื่อประโยชน์ของปวงชน ยามเรียนเราเรียนไม่หวั่น ยามทำงานเราสู้งานไม่บ่น เสียสละกล้าหาญและอดทน ทุกคนมี
เริ่มต้นเดินทางตอนตีห้าสิบนาที เดินทางด้วยรถหกล้อสองคัน ซึ่งระยะทางกว่าจะไปถึงที่หมายก็ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร เสน่ห์อย่างหนึ่งของการเดินทางไกลด้วยรถหกล้อก็คือ แม้ว่าจะเบียดเสียดกันไปบนรถในช่วงแรกของการเดินทาง ที่นั่งดูเหมือนจะไม่พอ ต้องนั่งเบียดกัน บางคนก็ต้องลงไปนั่งบนพื้นที่ปูเสื่อ แต่เมื่อเดินทางไปสักประมาณครึ่งค่อนชั่วโมง การเขย่าไปเขย่ามาของรถก็ทำให้เด็กบางคนลงไปนอนที่พื้น หรือหาที่นอนที่สบายส่วนตัว บางคนนั่งพิงผนัง บางคนก็ซบกับตักเพื่อน ซบกับหลังเพื่อน หลังจากถูกเขย่าไปเขย่ามาก็ดูลงตัวดี นั่งไม่สบายนัก แต่ก็สบายกันทุกคน
ราชธานีอโศก การศึกษาบุญนิยมหนุนนำโลก บุญกรรมปองตกเธอทำนำพา มันฝึกฝนเพื่อ
ไปถึงที่อำเภอน้ำยืน บ้านยายเรือง ตาสะพานบุญ ญาติธรรมบ้านราชประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เดินทางล่าช้าไปนิดหน่อย เพราะจำทางเข้ากันไม่ได้ เด็กๆบ่นว่าหิวแล้ว เพราะปกติตอนเช้าหกโมง เด็กๆจะต้องกินข้าวต้มรองท้องไว้ก่อนทำงาน แต่วันนี้เดินทางตั้งแต่ตีห้า ก็เลยไม่ได้มีอาหารรองท้องมาก่อน
มีน้ำใจไมตรี พวกเราสัมมาสิกขา ภาคภูมิในปัญญาที่มี รู้รักสมัครสมานสามัคคี ด้วยพวกเรานี้มีคุณธรรมประจำตน
งานนี้อย่าเหมาะผู้หญิงมากเลย เพื่อที่จะไปดำนาที่โน่น ฝ่ายชายเนี่ยเวลาถอนวัชพืชนะใช้มือถอนก็ได้
อันที่สอง
ก็ถอนถอนวัชพืชฮะออกจากสมุนไพร
อ๋อ ถอนหญ้าออกจากสมุนไพร
ครับ มีหญ้าด้วยมีพืชอื่นด้วยฮะต้องถอนออกทั้งหมดเลย
งานที่สาม
อ่ามีมีขนาดนี้นะฮะ
มีสองงาน
ครับ แต่ว่าพื้นที่มันกว้างมากเลยนะวัชพืชเนี่ยกับหญ้าเนี่ยเป็นดงเลย
ตกลงมีสองงานนะวันนี้ อ้าวโหนะคนมาเยอะเกิน
ทีนี้ไอ้กล้าข้าวเนี่ยพอเราเราต้องช่วยกันถอนให้ให้เยอะๆเพราะว่าเราจะไปปลูกที่นู่นเราจะดำต่อเลย
ดำไม่เสร็จวันนี้เหรอ
นะครับ
โอ
ที่ดำอยู่ตรงโน่นสุดโน่น
้ อ๋อ ที่ดำอยู่ทางโน้น
นะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะลูก
โอ
เราได้ข้าวจากนี้ทุกปีเลย
้
นะข้าวจากยมเรืองเนี่ยนะ
งั้นเรารีบถอนรีบดำ
ที่นี่เนี่ยจะเป็นแหล่งสมุนไพรที่มีโดสมบูรณ์มากเลยพอๆกับไวพลังนะครับสมุนไพรเนี่ยแล้วก็มีมีข้าว นะที่ที่เนี่ยปลูกแล้วได้ผลดีเพราะว่าดินดินดินที่เนี่ยดินดีแล้วก็ฝนตกชุก นะแล้วก็น้ำไม่ท่วมด้วยฮะ นะก็เลยได้นาผลผลิตสูง
ถอนกล้านี่ใช้ยางรัดรัดกล้าไว้เนาะ เมื่อลงรถปั๊บก็จัดสรรที่ทางสำหรับรับประทานอาหารกันเลย วันนี้เด็กๆก็ได้ฝึกความอดทนและการรอคอย มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนรับใช้เป็นคนเสียสละ และมีมารยาทสังคม ประเคนอาหารให้ท่านสมณะและสิกขมาศก่อน ตามด้วยผู้ใหญ่ตักอาหาร จากนั้นจึงค่อยให้เด็กตักอาหารรับประทาน ทั้งหมดเสร็จสิ้นภายในหนึ่งชั่วโมงเพื่อไปลงงานทำงานต่อโดยเร็ว
พวกเราสัมมาสิกขา ราชธานีอโศก การศึกษาบุญนิยมหนุนนำโลกบุญกรรมปองตกเธอทำนำพา มันฝึกฝนเพื่อเป็นคนดี ตั้งใจว่าจีนอบน้อมในศาสนา มีศีลเด่นเป็นงานชาญวิชา เพียรพัฒนาเพื่อ
เริ่มต้นลงทำงานตอน แปดโมงครึ่ง วันนี้พระอาทิตย์มาแรง อากาศก็ร้อนพอสมควร ทั้งเด็กๆและผู้ใหญ่ที่ไป รวมกันได้ หกสิบสี่ ชีวิต แบ่งงานกันทำทั้งช่วยกันถอนหญ้า ถางหญ้ารอบๆโคนต้นสมุนไพร และช่วยกันถอนกล้าข้าวที่ตกกล้าไว้ งานถอนหญ้าถางหญ้านั้นทำเป็นกันทุกคนแน่ แต่งานถอนกล้าข้าวนั้น มีบางคนที่ทำเป็นและบางคนที่ทำไม่เป็นคุณยายเรืองซึ่งเป็นเจ้าของงานก็ช่วยบอกช่วยสอนช่วยแนะนำให้เป็นอย่างดี รวมถึงผู้ใหญ่บางท่านที่มาวันนี้ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการถอนกล้าเช่นกัน ก็ได้บอกแนะวิธีให้แก่เด็กๆ
อย่างแรงมากนี่ เอาอย่างนี้ ให้มัน ให้มันสดชื่น ไม่ให้ช้ำอืม้ไม่ให้ช้ำใช่
โอ แล้วพูดกับมันดีๆไหมยาย
โอ้
<laughs> นี่นี่
ถ้าฟังรู้เรื่องนี้ด้วยนะ
ทำอย่างนี้นี่เออ
แล้ว
เออ
ต้องต้องพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยเนี่ยข้าญี่ปุ่นถึงจะรู้เรื่องนะเนี่ย
โอ้ โอ้ อะไรนะ อาริงาโตะ
โลกอีสานเนี่ยข้าวญี่ปุ่นเนี่ย
อาริงาโตะ
อาริงาโต นี่อย่างนี้ลูกนี่
โอไฮโอ ฮาจิเมะมาชิเตะ
อ๋อ เซมากุเตะ
อืม
ฮาจิเมะมาชิเตะ
ดึงอย่าดึงทีละมากนะลูกนะดึงทีน้อยๆดึง
เอาค่อยถอนค่อยถอน
มากๆมันจะขาด ดึงทีน้อยๆต้น
เลยเลยฮะค่อยถอนไปฮะ
ถอนทีน้อยๆ
งานนี้เขาเรียกว่างาน
ขึ้นมาด้วย อย่างนั้นมันจะไม่มีราก
อืม
ถอนง่ายแต่ไม่มีราก
ต้องถอน
เราต้องการให้รากมาเยอะๆอย่างเงี้ย ให้รากมันขึ้นมาเยอะๆ เราถึงให้มันมีดินเนี่ย
อ๋อต้องมี
แล้วเราก็ล้างอย่างเงี้ย
ต้องถอนให้มีดินติดมาด้วย
ครับ
แล้วก็ล้างถึงจะมีราก
ครับล้างเพราะว่าเราเปิดน้ำใส่แล้ว
พวกเรานี้มีคุณธรรมประจำตน พวกเราสัมมาสิกขา ราชธานีอโศก การศึกษาบุญนิยมหนุนนำโลกบุญกรรมปกปกเถิดทำนำพา มันฝึกฝนเพื่อเป็นคนดี ตั้งใจว่าจีนอบน้อมในศาสนา มีศีลเด่นเป็นงานชาญวิชา เพื่อพัฒนาเพื่อประโยชน์ของปวงชน ยามเรียนเราเรียนไม่หวั่น ยามทำงานเราสู้งานไม่บ่น เสียสละกล้าหาญและอดทน ทุกคนมีน้ำใจ
งานถางหญ้าถอนหญ้าดูเหมือนจะเป็นงานน่าเบื่อ แต่ก็กลับเป็นงานที่เพลิดเพลินสนุกสนานได้ เพราะได้พูดได้คุยเรื่องราวสารพัดให้กันฟังอย่างเบิกบานร่าเริง งานนี้พี่คลุยศิษย์เก่าสัมมาสิกขาภูผาฟ้าน้ำมาร่วมด้วย ซึ่งพี่คลุยเป็นคนที่คุยเก่ง ชวนน้องๆคุยอย่างออกรสออกชาติ เป็นที่เพลิดเพลินสนุกสนานแต่ได้งานได้การดี ผู้ใหญ่ที่ไปบอกว่าแต่ก่อนชวนเด็กร้องเพลงพ่อครู เด็กๆก็ทำเฉยไม่เอาด้วยแต่ตอนนี้ไม่ต้องบอกเลย เด็กๆร้องเพลงพ่อครูกันเองอย่างยินดีเต็มใจ แถมบอกว่าชอบฟังเพลงนั้นเพลงนี้ของพ่อครูอีกต่างหาก นี่คือความเจริญที่ไม่คิดว่าเด็กวัยรุ่นสมัยนี้จะชอบฟังเพลงโลกุตระของพ่อครูได้
พวกเราสัมมาสิกขา ราชธานีอโศก การศึกษาบุญนิยมหนุนนำโลกบุญกรรมปกปกเถิดทำนำพา มันฝึกฝนเพื่อเป็นคนดี ตั้งใจว่าจีนอบน้อมในศาสนา มีศีลเด่นเป็นงานชาญวิชา เพื่อพัฒนาเพื่อประโยชน์ของปวงชน ยามเรียนเราเรียนไม่หวั่น ยามทำงานเราสู้งานไม่บ่น เสียสละกล้าหาญและอดทน ทุกคนมีน้ำใจไมตรี พวกเรา
ตาชื่อสะพานบุญธีรสันครับ มีที่ไร่อยู่ สิบสองไร่กว่าครับแล้วก็ที่นาอยู่เจ็ดไร่กว่าครับ ที่ ที่สวนนี่ก็ปลูก ไอ้ พืชที่เป็นหัวนี่ที่นั่นก็ทุกอย่างนะครับตั้งแต่ขมิ้นหรือว่าไพรหรือว่า อะไรต่ออะไรนะครับ แล้วก็ข้างบนนี่ก็ปลูก เคยเป็นอินทผลัมแต่ตอนนี้ ร้อยกว่าต้นนี่โค่นทิ้งหมดนะเพราะมันมันไม่มีใครดูแลแล้วมันฝาดครับปลูกสมุนไพรนี่ปลูก ทั้งหมดก็ ไปให้ที่วัดแหละครับ ที่ที่นานี่ก็ มีทั้งหมดเจ็ดไร่กว่านี่ก็ ที่เอาไว้กินเองก็สองไร่ครับนอกนั้นก็ เข้าส่วนกลางหมดครับ
ในศาสนา มีศีลเด่นเป็นงานชาญวิชา เพียรพัฒนาเพื่อประโยชน์ของปวงชน ยามเรียนเราเรียนไม่หวั่น
ระหว่างถอนกล้าข้าวนั้น คุณยายเรืองก็ได้พูดประวัติของคุณยายในการมาเจอชาวอโศกให้ฟังอย่างสนุกสนาน ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ต่างเงี่ยโสตสดับฟังกันเป็นอย่างดี ต้นกล้าข้าวที่เราถอนวันนี้จะเป็นข้าวพันธุ์โคชิฮิคาริ ซึ่งมีคุณเกษตรหินพันธ์ได้นำไปปลูกที่ราชธานีอโศกได้ผลดี คุณยายเรืองจึงนำมาปลูกที่นาของคุณยายบ้าง
พวกเราสัมมาสิกขา ราชธานีอโศก
มาเขาวัดปีหนึ่งครับแต่ขอสมณะ ขอทางปีปีส่ง ขอไปจักปีหนึ่งครับ กลับมาไหมหรอกกลับมา
เพียรพัฒนาเพื่อประโยชน์ของปวงชน ยามเรียนเราเรียนไม่หวั่น ยามทำงานเราสู้งานไม่บ่น เสียสละกล้าหาญและอดทน ทุกคนมีน้ำใจไมตรี พวกเราสัมมาสิกขา ภาคภูมิในปัญญาที่มี รู้รักสมัครสมานสามัคคี ด้วยพวกเรานี้มีคุณธรรมประจำตน พวกเราสัมมาสิกขาราชธานีอโศก การศึกษาบุญนิยมหนุนนำโลกบุญกรรมปองตกเธอทำนำพา มันฝึกฝนเพื่อเป็นคนดี กายใจวจีนอบน้อมในศาสนา มีศีลเด่นเป็นงานชาญวิชา เพียรพัฒนาเพื่อประโยชน์ของปวงชน ยามเรียนเราเรียนไม่หวั่น ยามทำงานเราสู้งานไม่บ่น เสียสละกล้าหาญและอดทน ทุกคนมีน้ำใจไมตรี พวกเราสัมมาสิกขา ภาคภูมิในปัญญาที่มี รู้รักสมัครสมานสามัคคี ด้วยพวกเรานี้มีคุณ
เสร็จประมาณสักเกือบ สิบสองนาฬิกา จากนั้นพักผ่อนดื่มน้ำอีกประมาณ ยี่สิบ นาที จึงลงไปลุยดำนาต่อ ที่ที่จะดำนานั้นก็อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับถนนบ้านยายเรือง เดินไปสักประมาณ ห้าร้อย เมตรก็จะเจอที่ดำนา
อายุเอ้ยไม่ใช่อายิโนโมโตะนะคะพี่น้องเอ่อพวกหน่วยการเฮาว่าสิเลือกเขาน้ำมูนี้เด้อพี่น้องไปเฮ็ดอัน ผงชูรสของบริษัทอายิโนโมโตะนะคะคนนี้ส่วนผู้อำนวยการนะคะ ว่าเป็นหยังก็ต้องเลือกเขาน้ำมูนี้ไปเฮ็ดอายิโนโมโตะ
มันเป็นข้าวญี่ปุ่น บริษัทเราเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่น มันก็ต้องใช้ข้าวญี่ปุ่น จะให้มาใช้ข้าวของ ไทยไทยแลนด์มันก็ไม่ได้ มันจะต้องเปลี่ยน
ทำไม ทำไมพูดแปลกๆเหมือนคแมรเลยนะคะ
อันนี้มันขแมรญี่ปุ่น
คแมร
มันมันเลยต้องเปลี่ยนนิดนึง
เราสู้งานไม่บ่น เสียสละกล้าหาญและอดทน ทุกคนมีน้ำใจไมตรี พวกเราสัมมาสิกขา ภาคภูมิในปัญญาที่มี รู้รักสมัครสมานสามัคคี ด้วยพวกเรานี้มีคุณธรรมประจำตน
เริ่มต้นดำนากันประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที เด็กนักเรียนส่วนใหญ่ดำนากันเป็นแล้ว เพียงแต่ไม่ได้ดำนากันมานานอาจจะไม่ชำนาญ คุณยายเรืองก็ช่วยสอนวิธีทำนาให้อีก เด็กนักเรียนทุกคนต่างเต็มใจตั้งใจทำนาครั้งนี้เป็นอย่างดี แม้ว่าอากาศจะร้อนจะต้องลุยโคลนเลอะเทอะดำนากัน แต่เด็กๆก็ทำงานอย่างสนุกสนานขยันขันแข็งพูดคุยกันไปสร้างบรรยากาศให้เพลิดเพลินปากคุยไปแต่มือก็ดำนาไปอย่างเบิกบานร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสสมเป็นลูกศิษย์หลวงปู่โพธิรักษ์ที่ท่านยิ้มได้เสมอยิ้มได้ทุกทิศคือลูกศิษย์พระโพธิรักษ์ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ช่วยกันดำนาอย่างขมีขมันเด็กๆอาจจะไม่ชำนาญในการดำนาบางทีดำห่างไปบางทีดำถี่ไปบางทีใช้ต้นข้าวหลายต้นเกินไปบางทีก็ใช้ต้นข้าวน้อยเกินไป บางทีวิธีปักดำก็ไม่ถูกต้องคุณยายเรืองก็ขยันมาช่วยบอกให้เด็กๆแก้ไขเด็กๆก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือแก้ไขเป็นอย่างดีอย่างอ่อนน้อมถ่อมตนใช้เวลาทำนาทั้งหมดสองชั่วโมงครึ่งเสร็จตอนประมาณสามโมงเย็น
ทุกคนมีน้ำใจไมตรี พวกเราสัมมาสิกขา ภาคภูมิในปัญญาที่มี รู้รักสมัครสมานสามัคคี ด้วยพวกเรานี้มีคุณธรรมประจำตน
ผมนายรัชนนท์วิมังสุขครับผม ศิษย์เก่าจากบวรภูผาฟ้าน้ำครับรอบนี้ก็อยู่บ้านลาดเป็นเรื่อยๆครับก็เลยได้มาช่วยน้องๆครับก็รู้สึกว่าน้องๆแล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ผู้ใหญ่ แล้วก็ทีมปักกักแล้วก็ทีมท่านสัมมนาก็มีความอบอุ่นกันในการทำงานครั้งนี้ครับ มีการสอนงานได้ดีครับ น้องๆก็ตั้งใจกันทำงานเต็มที่ครับผมแม่ครับขอสัมภาษณ์นะครับจากนักข่าวสัมมาสิกขาครับ ก็จะถามว่าแม่รู้สึกยังไงกับการที่ลูกๆหลานๆแล้วก็
จ้า
ทุกท่านมาร่วมงานในครั้งนี้ขอรับ
โอ้ยแม่ละดีใจดีใจนะเออมาช่วยกันมาอะไร เพราะว่าทุกวันแม่ทำคนเดียวใช่ไหมมีลูกมีหลานมามีสำนักโอ้ยแม่ดีใจ
นะครับนี่ก็เป็นเราก็เป็นกำลังใจให้กับแม่ๆอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าแม่อยู่คนเดียวกับพ่ออีกหนึ่งท่านใช่ไหมครับ
จ้า
ครับก็เป็นสองคนดูแลสวนตั้งห้าสิบไร่นะครับ
โอ้ยไม่ถึงคนนั้นหรอก
ก็ ค่อยๆดูแลครับก็ลูกหลานมาแล้วก็ชาวชุมชนมาก็
เออ
เบาภาระแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันได้เยอะครับผมก็จะเห็นว่านาของเราทำไมถึงทำบ้างไม่ทำบ้างก็เพราะว่าเราไม่ทำตรงที่น้ำแฉะนะครับเพราะว่า
หอยมันเยอะลูก
เปลี่ยน อ๋อมันเยอะในน้ำหอยเยอะ
ป้าเรามันน้อย
อ่ะเป็นไงบ้างคะคนนี้
แดดร้อนมากปวดหลังมากเลยค่ะ
แล้วสู้ไหมครับ
สู้ค่ะใช่
นะครับ
เราเป็นลูกชาวนา
พอพ่อเราทำให้ทำ
ฮะ
พอพ่อเราให้ทำ
ทำสร้างอาหาร
อ่านะครับโอ้มาหลวงปู่ให้สร้างอ่ะ
อ่าใช่ คนฉลาดสร้างอาหาร คนชั่วช้าสามานสร้างอาวุธค่ะ
ครับผมนะฮะแล้วก็ชัดเจนในความหมายหลักการของเรานะครับ ว่าเราสร้างอาหารนะครับผมไม่เน้นสร้างอาวุธนะครับ ส่วนมากนะครับก็จะเห็นว่าพ่อพ่อแม่แม่ท่านสมณะ แล้วก็ป้าป่า น้องๆทุกชีวิตนะครับ ก็ลงงานกันอย่างขมีขมันนะครับ นาของเราก็จะจากจากซุ้มนั้นนะครับไปถึงซุ้มนู้น นะครับ แล้วก็จะมีน้องๆหน่วยฝูงบินต่ำประมาณ สี่ห้า ชีวิตนะครับทำการตัดหญ้ากันอยู่นะครับ ฝึกซ้อมเป็นหน่วยฝูงบินต่ำนะครับ
เฟี้ยว
แล้วถ้าพี่สะดุดพี่สะดุด
ไม่เป็นไร มืออาชีพมั้ง
ตอนนี้หน้างานของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่ากล้าข้าวยังเยอะอยู่ครับ ก็ใกล้จะเสร็จก็คือไม่ไม่ไม่มีกล้าข้าวอีกแล้ว เพราะกล้าข้าวเอามาหมดแล้ว แล้วก็มีมหาศาลและมหึมา แต่ว่าคนเราก็มีพอสมควรครับผมก็จะสู้ๆครับ
ได้หมดแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ทุกคนสู้
ทั้งแรงทั้งข้าวก็เข้าก็ใกล้แล้วครับ ก็สู้ๆครับ จบการรายงานข่าวสำนักข่าวสัมมาสิกขา เพียงเท่านี้ครับ เจริญธรรมสำนึกดีครับ
พวกเราสัมมาสิกขา ราชธานีอโศก การศึกษาบุญนิยมหนุนนำโลกบุญกรรมปองตกเธอทำนำพา มันฝึกฝนเพื่อเป็นคนดี ตั้งใจว่าจีนอบน้อมในศาสนา มีศีลเด่นเป็นงานชาญวิชา เพื่อพัฒนาเพื่อประโยชน์ของปวงชน ยามเรียนเราเรียนไม่หวั่น ยามทำงานเราสู้งานไม่บ่น เสียสละ
ฝ่ายผู้ใหญ่ที่ไปด้วยก็ไปช่วยเตรียมวัตถุดิบทำส้มตำให้แก่เด็กๆ เมื่อเด็กๆดำนาเสร็จล้างเนื้อล้างตัวแล้วก็เดินกลับไปก็ช่วยกันตำส้มตำอยากกินรสแซ่บแค่ไหนก็ปรุงเอาเอง เสร็จแล้วก็ลงมือเปิบกับข้าวเหนียวที่นำมาจากวัดใช้เวลารับประทานอาหารทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงจึงได้เดินทางกลับบวรราชธานีอโศกโดยออกเดินทางประมาณ สิบหกนาฬิกา ซึ่งสภาพของเด็กๆที่เหนื่อยจากการลุยงานมาทั้งวันและเลอะเทอะเปรอะเปื้อนโคลนก็จะประมาณนี้ นอนแบบหมดแรงฟุบหลับกันเป็นแถบๆทั้งหมดก็คือกระบวนการของการฝึกอบรมแบบศีลเด่นเป็นงานชาญวิชาโดยมีบ้านวัดโรงเรียนเป็นเครื่องมือฝึกหัด ให้เด็กๆได้ซึมซับความเป็นคนที่มีศีลเด่นจากผู้ใหญ่ ความเป็นศีลเด่นนั้นคือจิตใจที่เป็นปกติจากการไม่ทำผิดศีล กายและวาจาที่ออกมาจากจิตใจที่ไม่ผิดศีลนั้น จะมีความเมตตากรุณา มีความขยันหมั่นเพียรมีความเสียสละมีความอบอุ่นอยู่ในตัว แล้วจะมีความเป็นงานจนถึงเก่งงานและชำนาญวิชาอยู่ในตัว
เสียสละกล้าหา และอดทน ทุกคนมีน้ำใจไมตรี พวกเราสัมมาสิกขา ภาคภูมิในปัญญา
วันนี้เหน็ดเหนื่อยดำนากันทั้งวัน เด็กๆก็ได้เรียนรู้ที่จะเสียสละแรงกายแรงใจอย่างเบิกบานร่าเริง ร่วมกับผู้ใหญ่ชาวชุมชน รวมถึงเรียนรู้ความเป็นงานจากกระบวนการทำนาด้วยประสบการณ์จริง ด้วยสองมือสองเท้าและทั้งเนื้อทั้งตัวที่ลงมือทำจริงๆ เปื้อนโคลนจริงๆ ดำนากันจริงๆ ทำผิดพลาดและทำสำเร็จกันจริงๆวันนี้จึงเป็นการศึกษาที่สมบูรณ์ครบพร้อมด้วยศีลเด่น เป็นงานชาญวิชาภาคปฏิบัติ เป็นบทเรียนสำคัญครั้งหนึ่งในชีวิตของเด็กๆ เพื่อจะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดี และถ่ายทอดสิ่งดีๆเหล่านี้ไปสู่รุ่นต่อรุ่น เป็นการสืบสานศาสนาพุทธ ที่มีมรรคมีองค์แปดอย่างสัมมาทิฏฐิที่แท้จริง
ศาสนา มีศีลเด่นเป็นงานชาญวิชา เพียรพัฒนาเพื่อประโยชน์ของปวงชน ยามเรียนเราเรียนไม่หวั่น ยามทำงานเราสู้งานไม่บ่น เสียสละกล้าหาญและอดทน ทุกคนมีน้ำใจไมตรี พวกเราสัมมาสิกขา ภาคภูมิในปัญญาที่มี รู้รักสมัครสมานสามัคคี ด้วยพวกเรานี้มีคุณธรรมประจำตน